ไม่ไม่ดูย่าน น่ากลัวมากบอกจริงๆนุ้ยด้วยความที่วันอยากรู้อยากเห็นวันเลยไปดูด้วยกรี๊ดด้วยดู อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หันหน้าหนีหลายรอบมากเลยเขารวบรวมคนที่กินปลาหมึกสดค่ะแล้วปลาหมึกมันสู้ฮึดสุดท้ายน่ากลัวมากบอกจริงๆว่าน่ากลัวมากแต่คนที่กินปลาหมึกคลิปนั้นโอ้ยยอดวิวปังเลยค่ะทุกคนยอดวิวแบบพุ่งขึ้นมาแบบสมมุตินะจากยอดดูคลิปเราหลักร้อยพอปลาหมึกดูดลูกตาถลนน่ะคนดูเป็นล้านเลยค่ะทุกคนนะคะคลิปแบบนั้นน่ะ ทำอีกค่ะทำอีกสสรุปว่าจะสรุปให้ฟังว่าอ่าสมมุติว่าเรากินอะไรอยู่ก็ตามคนที่กินโชว์นะคะเรากินอะไรอยู่ก็ตาม มันจะมีคลิปหนึ่งที่ปัง คลิปหนึ่งที่ปังแสดงว่า YouTube เลือกแล้วว่าให้เราทำแบบนั้น เราจะไปกินเมนูอื่นๆไม่ไม่ไม่ดังหรอกค่ะไม่มีคนดูหรอกค่ะอันนี้วันพูดถึงคนที่กำลังหาคลิปปังและแนวทางการทำนะคะไม่คุ้มไม่คุ้มอ่าให้อ่าพูดไว้เป็นกรณีศึกษาเฉยๆนะคะไม่คุ้มค่ะไม่คุ้มอย่าไปหาทำทีนี้นะคะ YouTube ก็จะเลือกสมมุติว่าเรา ทำคลิปคลิปกินกินยังไงก็ไม่ดังไม่ไม่ปังเท้าปลาไหลไปไหนเนี่ยคะให้ไปทำคอนเทนต์อาหารอีสานหายไปเลยไม่เข้าห้องเรียนเลย <laughs> เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ใครเห็นความคืบหน้าเท้าปลาไหลบ้างส่งข่าวหาวันหน่อยค่ะทีนี้นะคะ ถ้าเราเราทำคลิปกินโชว์แล้วเราไม่ดังนะคะก็คือคลิปเรามันไม่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมียอดดูเราเปลี่ยนเมนูการกินไปเรื่อยค่ะจนกระทั่งเรามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้ออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะแล้วยอดวิวจากจาก ยี่สิบสามสิบ วิวขึ้นมาเป็นหลักพันแสดงว่าคนอยากดูคลิปนั้นค่ะคนอยากดูคลิปนั้นแล้วเราจะทำยังไงต่อพรุ่งนี้เรามีแผนว่าเราจะไปกินส้มตำไม่ได้แล้วทุกคนเราก็กินก๋วยเตี๋ยวเรือจนกว่าจะอ้วกจนกว่าจะขี้แตกอยู่ตรงนั้นเลยนะคะทำคลิปกินก๋วยเตี๋ยวเรือวนไปค่ะแบบนั้นเราเรียกว่าฉวยโอกาสคลิปปังของตัวเองถ้าเราหันไปกินอย่างอื่นทันทีไม่มีคนดูค่ะทุกคน เราเรียกว่าการย้ำการตอกย้ำกระแส ช่องตัวเราเองมีกระแสช่องทุกคนมีกระแสเดี๋ยววันขออนุญาตไปแอบดูช่องป้าอ้อยแป๊บหนึ่งนะคะว่า กระแสอะไรที่ป้าอ้อยปังอยู่ตอนนี้นะคะไปดูป้าอ้อยอีกป้าอ้อยไปไหนไม่รู้นะคะแกออกไปทำงานแล้วแหละป่านนี้ ช่อง ป้าอ้อยชนบทอเมริกาไปดูยอดวิว สี่พัน กันค่ะทุกคน คือยอดวิวป้าอ้อยน่ะมันไม่ค่อยเกินห้าสิบวิวอยู่ๆนะคะตื่นขึ้นมาแกมียอดวิว วันแรกคือ สองพัน วิวค่ะแกบอกครูวันตื่นมาตอนเช้าวันเห็นคลิปครู ของป้าอ้อยเห็นข้อความป้าอ้อยนะคะยอดวิว สองพัน มันเป็นความจริงใช่ไหมครูวันเลยบอกโหป้าอ้อยมันปังแล้วโอ้โห หลังบ้านป้าอ้อยคงจะเป็น คงจะเป็นยอดวิว เอ่อ ขอบคุณมากนะคะสำหรับสติกเกอร์ ขอบคุณมากๆเลย วันไม่ค่อยอยากให้ซื้อสติกเกอร์เลยแมว สมัครสมาชิกก็พอค่ะ สติกเกอร์ คือทุกคนคะ นั่น นินทา YouTube สติกเกอร์อะแพงมาก จ่ายเป็นสติกเกอร์หรืออะไรเนี่ย หรือค่าสมาชิกเนี่ย แล้วทีนี้นะคะ อ่า YouTube จ่ายให้วันน่ะนิดเดียวทุกคน แม้แต่ค่าสมาชิกก็ตาม YouTube จ่ายให้วันนิดเดียวค่ะ ได้ไม่ถึงครึ่งที่ YouTube ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันแนะนำให้สมัครสมาชิกก็พอนะคะ สำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนช่องวันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แมว อ่า ทีนี้ดูนะคะ หลังบ้านป้าอ้อยน่าจะเป็นยอดวิว สี่พัน ที่ป้าอ้อยส่งข้อความมาในไลฟ์แรก ไลฟ์นี้นะคะ สองวันที่แล้วทุกคนดูยอดวิวป้าอ้อย เป็นป้าอ้อยจะตกใจไหม คลิปนี้มีคนดู สามสิบสอง คลิปนี้ ห้าสิบ คลิป คลิปนี้ หกสิบสี่ คลิปนี้ สามสิบสอง คลิปนี้ สามพันเจ็ดร้อย วิวค่ะทุกคน คลิปนี้ สามสิบหก คลิปนี้ แปดสิบเอ็ด คลิปนี้ สามสิบสี่ คลิปนี้ ห้าสิบสอง ห้าสิบเจ็ด คลิปนี้ สามสิบแปด ยอดวิวป้าอ้อยเป็นแบบนี้ หุยป้าอ้อยปัง สองคลิปเลยทุกคน คลิปนี้ สองพันห้าร้อย โอ้ my god เดี๋ยวให้ป้าอ้อยมาก่อน วันจะให้ป้าอ้อยเช็คนะคะ มันน่าจะดัง มันน่าจะดันคำว่าชนบทอเมริกาค่ะทุกคน นี่ สองคลิปเลยภายในอาทิตย์ คลิปหนึ่งเกือบ สามพัน คลิปหนึ่งเกือบ สี่พัน นะคะ ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ พอเป็นแบบนี้ พอเรามีคลิปแบบนี้ วันเรียกว่าคลิปปัง ให้เรารีบกลับเข้าไปดูในคลิปค่ะ คลิปคลิปหนึ่งมันจะมีคำค้นหาที่ YouTube เขาดัน มันไม่ใช่ว่าทำไปเถอะเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ปัง ไม่จริงนะคะทุกคน คำว่าทำไปเถอะเดี๋ยววันหนึ่งก็ปัง ไม่ใช่ ไม่ถูกต้อง YouTube จะดันคลิปไหน ทุกคนจดและจำตรงนี้นะคะ YouTube จะ